Okay, I can't.
แมทธิวอ่ะ เอ้ยของ กินหอยกันค่ะ หอย นางรมสดๆ
Hello everyone!
สวัสดีค่ะ พวกเรา PK Family Merry Christmas
PK family! Merry Christmas! So this Christmas we're going to the 2022. So I hope we all stay safe and keep healthy. Yeah, I hope you enjoy your Christmas with your family and your friends.
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับคริสต์มาสปีนี้แล้วก็กำลังจะถึงปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพยานอะไรทั้งหลายมวลสาธุเอาไม่ใช่ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่2ของเราแล้วนะคะ กินหอยกันค่ะ หอย นางรมสดๆ บริษัทนี้เป็นเจ้าดังเลยนะคะเนี่ย โอ้ยเยอะเลย สดๆนะคะทุกคน อาหาร ในวันคริสต์มาสของเราวันนี้ เป็นอาหารเวียดนามนะคะ เส้นขนมจีน แล้วก็เราจะมีน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มของหอย โอ้ยน่าอร่อยมากเลย อันนี้เป็นคริสต์มาสแฮมค่ะ เป็นกุ้งกับหมู3ชั้นนะคะ กินกับเส้นแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ใส่เป็นน้ำจิ้มของเวียดนามค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็มีถั่วมีอะไรด้วย
Not now ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไม่ช่วย โอเค
No, I held on tightly.
แมทธิวนี่อ่ะ go
It was, and I brought back presents for all of you.
หกหกกัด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 
Here's a drum for Danny from a faraway jungle.
มากกี้ ช่วย
I'm really hungry now. Hooray! We're here!
There's a big hole in your boat.
It's just a scratch.
Ooh, Grandpa's boat is sinking.
Quick, Grandpa Pig,
เห็นไหมเวลาเขาถ่ายกินข้าว
A captain never leaves his sinking ship.
อร่อยมาก อันนี้นะ
Good at steering.
ไปเอามาสลับกันจากช้อนอันไหนของแม่
Grandpa Pig's boat. I'll ring Granny Pig. She can get help. Whoa! Oh. Grandpa Pig has dropped his.
Granny Pig speaking. Hello? Hello?
Somehow.
What?
น้ำมันนั้นอร่อยไหมน้ำ
Fun? Yes, they're fun for us. But not for this little fish.
But it's a fish.
Yeah.
Yeah, Peppa Pig.
Hello, Rebecca. We're playing with our boat.
Little Piggy, I used to fold newspaper. Yes. What is Daddy Pig doing?
หนูคลุกน้ำใช่ไหมมากกี้
เราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะได้แกะของขวัญกันแล้วค่ะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าพวกเราจะได้อะไรบ้างค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เรามีความสุขมากเลยค่ะ เพื่อนๆ อยากอวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขอย่างนี้กันทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เรามีความสุขมาก
เย้โอเคอาคาร
อันนี้ไหนไหนชื่อมากกี้
This is for Matthew.
Thank you ยา
Thank you.
Thank you.
มากกี้อาซิดาเนี่ย
Okay.
ไปเอาถุงมาใส่
This is our one from the Mike 10 from Alan and Linda.
อันนี้ของมากกี้แมทธิวแกะแกะอ่ะอันนี้ของมากกี้
อันนี้ของ
เอาถุงมาให้น้องทำให้เรียบร้อยแมทธิว what do you say?
Thank you.
แมทธิวอ่ะ
อันนี้ของ Oh, this is from Mommy.
ว้าว
นี่ไงใส่ถุงนี้ว้าว
Thank you.
ชุดน่ารักแท้โอ้ย
ไหนไหนโชว์อู้หูอันนี้ของมากกี้
อันนี้ชุดของมากกี้ from ปะปูเย้
Happy
ว้าว อู้ ลาย tiger อู้สวย thank you ป้าปู thank you มามียังครับ thank you มามียัง หอมหอม อืมอ่ะ
ตอนแรกนึกว่า
Thank you มามียังคะไหน thank you มามียังคะ
Mommy.
หอมหอม
This.
อืม Are you okay? นี่เอาใส่แบบนี้นี่
โอ้โห
นี่หนึ่งสองสามเอ้ย
เรามาแย่งของน้องเลยดีกว่า
อันนี้เอาให้ก็ดีใจแล้วเอาทิ้งเหรอลูกเอ้ย
อะไร
นั่นไงขยะนี่ไงสิมาเอาไปทางนู้น
หนูไม่ได้รักกันกันจริงอ๋อ
เหมือนถุงแป้ง
ชูคอตัวเอง
นี่อ่ะ
แค่คาดผม
อันนี้ของ
ตาอลึง
อาเล่นแกะเต้า
นี่นะคะคือครีม ครีมบำรุงผิวบำรุงผิวบำรุงผิว
ว้าว ขอบคุณค่ะ
Thank you, Alan.
<laughs> ดู happy
มัน ซื้อพัดลมให้แม่ค่ะ
อ๋อ กล่องใหญ่ใหญ่ นี่ไง ว้าว thank you.
You know หนูทำมันเด้
บอก
Yeah, they're really ugly.
มีหน้าเรามาถึงออนแอร์ โอเค
หนูทำเมื่อวานเอง ตอนแรกหนูว่าจะซื้อให้แต่ว่า
สวยสวยสวย
หนูว่าตอนแรกหนู
นี่ สวยดีน้องพลอยทำให้
น้องมันโซ
อันอยู่ที่นี่เขาจะชอบเอาห้อยไว้แถวที่นอนนะคะ มีความเชื่อกันว่าจะฝันดีนอนหลับสบายอะไรแบบเนี้ยค่ะ สวยดีเนาะ ขอบคุณนะ สวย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  วางไว้
เคลาส่วนของหนู มันคือส้ม1 กิโลให้ทุกคนดู นี่คือริบบิ้นของแม่
ที่มัดกางเกง
ที่มันกางเกง
อากาศร้อนร้อนทุกคน
กางเกงตัวไหนคะ
ตอนนี้นิวซีแลนด์มันหน้าร้อนนะคะนะตั้งนานนะไม่เคยได้แบบแต่งตัวอะไรกับเขา มีแต่ชุดไปทำงานนะคะปกติ
โอ้กระเป๋าน่ารักแท้อันนี้รองเท้าให้หนูใส่ไปเรียนเหรอคะ2 วันเลอะแล้ว
ดูอะไรเปื้อน กินน้ำแดง
Yeah.
โชว์หน่อย
Ta-da.
ว้าว แล้วก็มี present ให้อีก
Present ให้หนู
Yeah. รู้สึกอันนี้ หัวเราะดัง
I feel so rich.
อันนี้หัวเราะเสียงดังเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
หอมยัง
Yes.
I'm actually so rich.
ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
มากี้มากี้คำสิเถีย
มีแต่คน happy บ๊ายบายค่ะ See you next video.
บ๊ายบาย มากี้กอดกอด
บ๊ายบาย